dji mini 3 Pro กับ DJI Air ทู เอส เลือกอันไหนดี คลิปนี้มีคำตอบครับทุกคน โอเคครับทุกคนก่อนอื่นเราก็ต้องมาพูดถึงน้องเล็กสเปคจัด DJI Mini 3 Pro ก่อนนะฮะ ว่าเขามีจุดเด่นมีฟังก์ชัน มีสเปคยังไงบ้างนะฮะ เบื้องต้นเลยคือจากการที่ได้ถือคือน้ำหนักอะเบามากๆทุกคน น้ำหนักเพียงแค่ สองร้อยสี่สิบเก้า กรัมเองคือเบามากเล็กมากนะฮะ แล้วก็ซึ่งมันนำไปบินที่ต่างประเทศได้เลยนะ บางประเทศเขาก็จะอนุญาตให้โดรนที่มีน้ำหนักไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ กรัมเนี่ยขึ้นบินได้นะฮะ อันนี้มัน สองร้อยสี่สิบเก้า กรัม ก็คือเบามากๆนำไปบินได้เลยนะทุกคน แต่ในประเทศไทยก็โดรนทุกตัวต้องขึ้นใบอนุญาตเท่านั้นนะฮะต้องขอใบอนุญาตเท่านั้น สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง สี่ เค หกสิบ frame rate เลยนะทุกคน จุดเด่นที่ว้าวมากๆเลยก็คือสามารถถ่ายวิดีโอแนวตั้งได้
Okay.
ว้าวมากทุกคน แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งแนวตั้งได้ ถ่ายแนวตั้งนี่คือตัวโดรนจะเป็นการพลิกกล้องมาเป็นแนวตั้งนะทุกคนทำให้เราไม่เสียรายละเอียดมากไปกว่านี้ คือถ่ายได้เต็มประสิทธิภาพของความละเอียดของกล้องเลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องรีโมทของ DJI mini 3 Pro เนี่ยคือรีโมทเขามีหน้าจอมาให้ในตัวด้วยนะ คือสะดวกมากๆ พกพาง่ายมากๆ คือเราไม่จำเป็นต้องมานั่งเสียบโทรศัพท์แล้วเชื่อมต่อ เพราะบางทีเราเสียบโทรศัพท์ใช่ไหมถ้าใครใช้ iPhone เครื่องร้อนหน้าจอก็จะมืดอัตโนมัติอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยคือมันไม่มืดมันสว่างอยู่ตลอดนะทำให้เรามองเห็นภาพที่เราถ่ายได้อย่างชัดเจนเลยแบบคือดีมากๆทุกคน เดี๋ยวภาพแนวตั้งวิดีโอแนวตั้ง เวลาบินแล้วอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไหมขึ้นให้ทุกคนดูกันนะฮะ ถัดมา Mavic Air ทู เอส นะทุกคน ก็ตัวเนี้ยมันเป็นตัวประจำกายของไม้ตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าด้วยเขาถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง ห้าจุดสาม เค เลย สามสิบ frame rate นะฮะ ก็ถ่ายได้ละเอียดดีอะคมชัดดี แต่ถ้าถามว่าจับคู่กันแล้ว มันคือมวยถูกคู่มากเลย เราจะเลือกอะไรดี ถ้าจะแนะนำเพื่อนๆ แนะนำทุกๆคนไมเชียร์ Mini 3 Pro ทุกคน เพราะว่ามันจบเครื่องกว่านะฮะ ถ่ายวิดีโอแนวตั้งก็ได้ดี ถ่ายภาพแนวตั้งได้ดี ไม่ต้องมานั่ง crop ไม่ว่าตัว mini สาม Pro เนี่ยคุ้มค่าสำหรับทุกๆ คนมาก ๆ เลย เพราะว่าได้รีโมทที่มีหน้าจออยู่ในตัว ถ้าทุกคนสนใจที่จะซื้อติดต่อได้ทาง Zoom Camera ทุกสาขาเลยนะทุกคนตอนนี้เขามีของหมดแล้วนะฮะ ติดต่อสั่งซื้อเขาได้นะ ถ้าเกิดอยากให้ไหมแนะนำโดรนตัวไหนรุ่นอะไรนะฮะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้นะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะฮะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ